ท่านระโยคาวิจรทั้งหลายสำหรับคืนนี้ก็จะขอนำท่าสี่ในพระกรรมฐานสี่สิบมาแนะนำกับบรรดาท่านทั้งหลายสำหรับท่าสีน่นี้องค์สมเด็จพระมหามุนีได้ทรงตรัสไวค้คู่เพื่อเป็นกรรมฐานคู่กับคุทธจริตเพื่อสอนคนฉลาด ถ้าคนโง่พระพุทธเจ้าไปทรงสอนเข้ามาฐานบทนี้ที่โง่จริงๆได้แก่โมหจริตกวิตกจริตองค์สมเด็จพระธรรมสัมิตรไม่ไดสอนอะไรอย่างอื่นเลยนอกจากให้ใช้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกเท่านั้นนี้เพราะอะไรเพราะว่าองค์สมเด็จพระพกวันทรงทราบว่าถ้าจะสอนควายให้ร้องเพลง แล้วก็เป็นเพลงภาษามนุษย์มันสอนยากความจริงถ้า,อาสอนใน้สอนไม่ยากแต่ว่าควายมันจํายากหรือว่าไม่ยอมรับฟังและไม่ยอมรับจำสียเลยเพราะควายมันพูดภาษามนุษย์ไม่เป็น <c oughs> ที่เราใช้ควายกันได้ควายก็ต้องอาศัยการบังคับแล้วก็ทำอาการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นสัญญาณให้มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โดยเฉพาะก็ใช้เชือกบางใช้เชือกดึงใช้เชือกกระตุกริ่มใช้ไม้เคาะหน้าแล้เคะหูเป็นตน้น <c oughs> เป็นอันว่าควายใช้ภาษาคนไม่รู้เรื่องข้อนี้มิมาชั้นใดอารมณ์ใจของคนที่หนักในโมหะกระจริตทุยตกรจริตองค์สมเด็จพระธรรมสามมิตรทราบว่าเขามีอารมณ์โง่อยู่มาก ดังนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงไม่สอนพระกรรมฐานที่เต็มไปด้วยความร์รคิดต้องใช้ปัญญาสมเด็จพระบรมศาส,สนาดาจึงเอากรมรมฐานที่ประกอบปด้วยธาตุสี่ <c oughs> มาสอนคนเจริญที่เรียกเป็นว่าพุทธจริตสำหรับธาตุสี่นี้องค์สมเด็จพระธรรมสัมมิสรงตร ว่ามีสี่อย่างขึ้นหนึ่งธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟคำว่าธาตุแปลว่าอะไรก็ไม่ต้องคิดเขินไปคิดเขินไปแปลเข้ามันก็เสียประโยชน์ชีวิตของเราที่ร่วมไปร่วมไปวันหนึ่งละวันหนึ่งอันนี้เราต้องดูถึงเวลาที่มันผ่านไปเวลาผ่านไปเท่าไหร่ เราก็เดินทางเข้าไปใกล้ความตายเท่านั้นฉะนั้นถ้าจะทําก็ดีถ้าจะพูดก็ดีถ้าจะคิดก็ดีจงทําจงพูดจงคิดแต่ในกิจที่มันเป็นประโยชน์หาคนใส่จิตอย่าหาโทษใส่จิตการที่อดตัวว่าเป็นผู้ฉลาดเป็นนักปราชญ์แต่คิดล่องรีดน่องอยไม่เข้าจุดท้นทางเพื่อความนทุกข์ อย่างนี้ถ้าไม่เรียกว่านักปราหรือ <c oughs> ใครจะเรียกว่านักปรายก็ตามใจแต่ว่าจำมายอยากจะเรียกว่านักเปรตคําว่าเปรตประวัตละไปแล้วเออเป็นบุคคลที่ละเสียจากความดีละซสียจากการพ้นทุกข์เมื่อละจากความดีมันก็ชนกับความชั่ว และจากการพ้นทุกข์มันก็ชนกับความทุกข์คนประเภทนี้ไม่มีความสุขมีแต่ความเร่าร้อน <c oughs> คล้ายกับเปรตท,ที่จะเสวยทุกขเวทนาอยู่ในอบายภูมิที่พูดนี่ม่ได้ดาใครพูดให้ฟังจะได้รู้จักคนคนประเภทนี้เป็นใครก็ช่างเขาแล้วก็อย่าสนใจ ว่าใครเขาจะเป็นป่ายก็ดีใครเขาจะเป็นเปรยก็ดีอันนี้มันเรื่องของเขาเราอย่าไปยุ่งหน้าที่การยุ่งของเราสําหรับเขาไม่มีสําหรับเขาหน้าหน้าที่จะไปยุ่งเรื่องของเขาสําหรับเราไม่มีเรามีหน้าที่ยุ่งอย่างเดียวคือยุ่งกับความเป็นจริงของร่างกายความเป็นจริงของร่างกายเป็นยังไงนั่นก็คือหนึง่ง ทำไงมาพิจารณาคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าร่างกายของเรานี่มันประกอบได้วยธาตุสี่จริงไหมแล้วก็พิจารณาต่อไปว่าธาตุสี่ที่พระองค์สมเด็จพระจอมไตรยทรงตรัสมีอะไรบ้างท่าบอกว่าร่างกายของเรามีธาตุดินมีธาตุน้ํา มีธาตุลมมีธาตุไฟก็ฟังของท่านต่อไปท่านบอกว่าสภาพอันใดในร่างกายที่มีส่วนแข็งเช่นเล็บฟันหนังเนื้อกระดูกเป็นต้นทั้งหมดนี้เป็นธาตุดินเพราะมันเป็นก้อนคำว่าเป็นก้อนมันทรงตัวอยู่ได้รวมกัน นี่สำหรับของเหลวที่มีอยู่ในร่างกายเช่นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองน้ำลายเสมหะปัสสาวะเป็นต้นอย่างนี้เป็นธาตุน้ำความอบอุ่นในร่างกายเป็นธาตุไฟอาการที่พัดไปมาในร่างกายเช่นลมหายใจเข้าออกเป็นต้นเรียกว่าธาตุลมในเมื่อธาตุั้งสี่รายการนี้มีส่วนผสมกันแล้วอง์สมเด็จพระบพิตแก้ว ทรงตัดว่าธาตุนี้ร่างกายนี้จะมีความสมบูรณ์พูนสุขคือหมายความว่าร่างกายนี้จะเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์มีเป็นร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคไม่มีโรคภัยไข้เจ็บรบกวนทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ามันไม่มันมีธาตุบรรสรงตัว ในเมื่อธาตุทั้งหมดมีการทรงตัวร่างกายก็สมบูรณ์พลุขมื่าร่างกายมีความสมบูรณ์พลสุขเราก็นิยมสรรเสริญว่าเป็นร่างกายที่ดีถา้ถาธาตุแจวสีในอย่างใดอย่างหนึ่งหย่อนลงไปเช่นธาตุลมหย่อนมันให้ใจไม่สะดวกความอึดอัดในร่างกายก็มีท่านเรียกว่าธาตุอย่างนี้องสมเด็จพระจินดารสีบอกว่าร่างกายมันเป็นโรค คำว่าโรคแปลว่าการเสียดแงทงทําให้ร่างกายไม่สบายใจเข้าไปยึดรู้สึกว่าไม่มีความสุขแต่หากว่าธาตุไฟน้อยลงไปร่างกายก็เย็นชืดคราวนี้การเคลื่อนไหวเป็นเรื่องความยากลําบากถ้าหากว่าธาตุดินหย่อนร่างกายขค้ือนเนื้อนหนังไม่สมบูรณ์เยียวแห้งพร้อมโซล,ลงไปเราก็เป็นทุกข์ ก็รวมความว่าทั้งสี่ธาตุนี่แหละธาตุใดธาตุหนึ่งก็ตามถ้าย,ย่อหย่อนลงไปธาตุทั้งหลายแล้วก็ร่างกายของบุคคลนั้นก็หาความสุขอะไรไม่ได้ไม่มีความสุขเป็นว่าหมดดีกันนี่องค์สมเด็จพระสู์ทนให้พิจารณาอย่างนี้นี่เป็นอันดับแรกเพราร่างกายของเราที่มันประกอบได้เพราะธาตุสี่ แล้วก็ธาตุสี่นี่ก็มีความสําคัญนี่มองกันไปดูีทีความมุ่งหมายขององค์สมเด็จพระกัตรกวันให้พิจรารณาธาตุสี่นี้ว่ามันเป็นของสุกปรกความประสงค์แค่ตัดราคะหือความกําหนัดยินดีในร่างกายแล้วัตถุส่วนใหญ่อารมณ์ใจของคนที่จะมีความทุกข์ก็เพราะอารมณ์ติดในร่างกาย ติดในร่างกายเราบ้างติดในร่างกายของบุคคลอื่นบ้างถือตัวถือตนว่ากายของเราอิเศกกายของเราสวยกายของเราดีกายคนอื่นสู้เราไม่ได้แต่ถ้าเ้าจริงเอาจังกันขึ้นมาก็ <c oughs> ากายเรากับกายเขามันก็เต็มไปด้วยความสุขปรกเหมือนกันกายยาจกเข็นใจ ตลอดขึ้นไปสูงสุดถึงกายของพระเจ้าจากักรพรรดิผู้ปกครองโลกมีสภาพเหมือนกันแยต่างกันก็แต่เพียงผิวพันธุ์บ้างเล็กน้อยคือสีของร่างกายโดยแยต่างกันอีทีก็คือเครื่องประดับกายซึ่งมันไม่ใช่กายหามาทีหลังตั้งไว้บางกายเดิมแต่ถ้กว่าถ้าแยกถอดเสื้อแก้ผ้ากันออกหมด ร่างกายของใครมันก็เหมือนกันทั้งหมดไม่มีใครดีกว่ากันไม่มีใครเลวกว่ากันมอแก้ผ้าออกแล้วก็มันนั่งมันนอนดูกันว่าส่วนไหนของร่างกายมีความสะอาดจริงๆบ้างคนที่นิยมว่าตัวเองสะอาดเคยพบมาเยอะเพราะรับแขกทุกวัน วันหนึ่งอาจจะเป็นหลายสิบคนบางวันนับเป็นร้อยคนบางวันเป็นพันคนบางวันก็สองสามคนไสองสามคนนี่น่ากลัวไม่มีพอพ่านคนมานับเป็นหมื่นเป็นแสนยังไม่เคยเห็นใครสะอาดจริงๆเลยมีแต่คนสุกรกแต่บางท่านแสดงการรังเกียจคนอื่น แมะแต่คนที่แต่งสร้างแต่งตัวไม่ดีหน่อยเพราะว่าเป็นคนมีความยากจนเพราะว่าไม่พิถีพิถันกับการแต่งกายรังเกยียจกายเขาพวกคนอื่นจะนั่งใกล้ก็ไม่ถนัดดีไม่ดีสัตว์ที่ไดฉชันเส้นสุนัขเดินผ่านมาก็สแสดงการรังเกยียจพอมองเห็นท่านหลายเหล่านี้ก็ไม่ได้เกลียดไม่ได้เกลียดไม่ได้เ,ดเอาโกรธอะไรท่าน แต่ว่ามีความรู้สึกสงสารในท่านที่สงสารสงสารยังไงก็ตอบว่าสงสารเมื่อเวลาเวลานี้แรงกับแรงเกิดลังเกียกันเองใช่แล้วเนื่องแรงเกิดเหมือนสาบแรงต้องคิดไหมเมื่อแรงตัวนั้นมาสังเกตแรงตัวนี้เป็นอันว่าน่าสงสาร แต่ว่าตัวของท่านเองแท่งกับสกปรกท่านกระเวยรังเกียคนอื่นสัตว์อื่นมาสกปรกถ้าเรายังมีอารมณ์อย่างนี้อยู่ก็เรียกว่าไกลจากความดีไกลจากความสุขนี่ถ้ายจะใกล้จะทำยังไงก็ต้องมองดูธาตุดินทั้งหมดธาตุดินธาตุน้ำธาตุาลมธาตุไฟว่าสภาพธาตุทั้งสี่ที่มีอยู่ในร่างกายส่วนไหนมาสะอาด ร่างกายภายนอกของเราสะอาดแต่ว่าสุปรกถ้ามันสะอาดจริงๆเราก็ไม่ต้องอาบน้นำชำระร่างกายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันสะอาดแล้วนี่แต่ว่าเนือแท้จริงๆคนที่มีความรู้สึกว่าตนเองเป็นคนฉลาดแต่เนเป็นมองดูไปแล้วทั้งหมดท่านสุปรกทั้งกายเลยไม่ได้เหลือ นี่ก็ถ้าจะย้อนถามว่าจมาน่สกปปกติสะอาดก็ขอยอมรับเต็มร้อยเปอร์เซนว่าแสนที่อยาสกปรกร่างกายส่วนใดที่ขึ้นืีอว่าสะอาดนิดหนึ่งไม่มีในร่างกายนี้แล้วก็หากว่าท่านอยาจะถามว่าในเมื่อร่างกายสกปรกครบมันทำไมก็ต้องตอบท่านว่าไม่ได้ตั้งใจครบจะไปนั่งครบมันทําไม ไม่เคยอยากเจอคบมันแต่มันบังคับให้คบถ้ามว่าถามว่าทำไมจึงยอมให้มันบังคับก็ต้องตอบว่าเพราะความโง่ที่โง่ไปพอใจในตัญหาเข้าคือความทยานอยากในชาติก่อนชาตินี้ก็เลยต้องปล่อยให้ตัญหามันขังม้ในร่างกายนี้ที่เต็มไปได้วยความสกปรกเต็มไปได้วยน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหาอุจาระปัสสาวะ ทุกอย่างในร่างกายที่เต็มวัดถุสุขความความสกปรกที่ต้องถูกขังอยู่อย่างนี้เพื่อความโง่เป็นปัจจัยถ้าท่นานจะถามต่อไปว่าโง่ตรงไหนเพราะัณหามันสอนให้อยากอยากรักความสวยสดงดงามรักในร่างกายเรารักในร่างกายของเขารักในวัตถุสอนให้รู้จักโลกกอบโกยทรัพย์สินต่างๆมาเป็นสมบัติของตน คิดว่าตนกับสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันจะไม่จากกันสอนให้สร้างความโกรธความเจ็บาวดใครทําอะไรมากระทบกระทั่งใจนิดหน่อยประกาศตนเป็นศัตรูกับมันและก็มันก็สอนว่าเรากับร่างกายนี้เรากับโลกกับทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านี้จะอยู่กัคู่ฟ้าดินสลายร่างกายจะไม่แก่ร่างกายจะไม่ป่วยร่างกายจะไม่ตายไม่ว่ากายเรากายเขา แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เป็นไปตามใจนึกแล้วความรู้สึกมันก็ไม่มีเพระความระยำม,มันจับใจในเมื่อเชื่อตันหาแบบนี้ใซก็ต้องโง่มาครองร่างกายที่เต็มไปด้วยความสุขบกถ้กทางเขาท่านยจงถามว่าเวลานี้รู้แล้วหรือย่างว่าร่างกายสุขบกกก็ตอบว่า,วารู้แล้วว่าร่างกายของ พูดเองคนดีร่างกายของคนอื่นคนดีถ้าจะถามว่าถ้าจะตอบกันชัดๆก็เรียกว่าร่างกายของคนถามคนดีร่างกายของคนตอบคนดีไม่มีอะไรดีสักนิดมันสกปรกแสนดีเป็นที่น่าสียสเอียนพร่างกายของคนทั้งหมดและสัตว์ทั้งหมดนี้มีสภาพคล้ายๆกับส้มเดินได้ จะบอกว่าปลายชาเดินได้มันก็ไม่ชัดกระดรสซ่วมเดินได้ข้างในมันเต็มด้วยความสุขรกถ้าจะมีใครค้านสักคนหนึ่งว่าธาตุแท้เป็นของสะอาดธาตุดินแท้แท้สะอาดธาตุน้ําแท้แท้สะอาดธาตุลมธาตุไฟแท้สะอาดก็ยอมรับแต่ได้ว่าธาตุเองมันเป็นร่างกายนี่มันไม่ใช่ธาตุแท้มันเป็นธาตุผสม ถ้าเราสามารถสกัดแยกออกไปเป็นธาตุแทนได้มันก็ไม่เป็นร่างกายมันรวมกันไม่ได้อย่างเรายาปูนซีเมน์มาสร้างติดถ้ามันเป็นปูนซีเมน์ล้วนๆมันก็ทําไม่ได้เจ้าทรายมาสร้างตึกถ้ามันทรายล้วนมันก็ทําไม่ได้แลจะจาหินล้วนๆมาทําตึกมันก็ทําไม่ได้าาการประกอบปูนซีเมนไม่กัน ปูนซีมเมนท่านกล่าวว่าทำด้หินถ้าหินจริงๆร้วนๆมาทำปูนซีมเมนก็ไม่เกิดประโยชน์ก็ต้องผสมกับดินแล้วก็ทรายร่วมกันกับหินเพื่อเป็นยางเหนียวให้มีพลังขึ้นมาแล้วไปผสมกับทรายกับหินอีกทีหนึน่งแล้วก็ต้องมีน้ำผสมกันข้อนี้มีประมาณชั้นใดไม่ท่าสีในกาย็เหมือนกัน ธาตุธาตุสี่มันสะอาดจนล้วนจริงๆแท้ๆมันรวมเป็นกายไม่ได้เพราะธาตุสี่ในกายนี้มันก็เลยเป็นธาตุที่เต็มไปด้วยความสุขที่ถ้าว่าจะถามว่าพระพุทธเจ้าให้มองเห็นความสุขกับโกรกของร่างกายแล้วก็ประโยชน์อะไรที่จะพึงได้ก็ต้องตอบว่าประโยชน์ที่จะพึงได้ก็คืออารมณ์ใจตัดความรู้สึกอยากอยากจะมีร่างกายอย่างนี้อีก ถ้า่อ้นมีร่างกายอย่างนี้เราก็เต็มไปด้วยความสกปรกถ้าร่างกายสกปรกเราไปคับประคองร่างกายของคนอื่นที่สกปรกมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เพราะอะไรกายเราสกปรกแล้วกายใครที่ไหนจะสะอาดไม่มีโลกนี้ไม่มีคนสะอาดไม่มีสัตว์สะอาดมันสกปรกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน กายภายนอกของท่านสกปรกหรืสะอาดถ้ามันสะอาดจริงๆท่านก็ไม่ต้องอาบน้ำชำระร่างกายท่านได้เกิดมาไม่เคยจำอาบน้ำชำระร่างกายมา่อไรเปล่าถ้าไม่เคยเลยจนกระทั่งบัดนี้แล้วก็ร่างกายก็ทั้งดีสมบูรณ์ไม่มีอะไรมาแปดเพื่อนก็ <c oughs> ยอมรับยอมแพ้ <c oughs> แต่ที่พูดนี่ไม่มีแพ้ไม่มีชนะแต่ว่ายอมแพ้ความดีของท่านที่ท่านมีร่างกายบริสุทธิ์ ถ้าว่าท่านยังต้องชำระร่างกายอยู่แสดงว่าร่างกายภายนอกของท่านก็สกปรกนี่ร่างกายภายในสะอาดหรือสกปรกถ้ามองไม่เห็นก็ดูของที่มันหลั่งไหลมาจากร่างกายยาอุจาระปัสสาวะมันอยู่ที่ไหนมันอยู่ในร่างกายเวลาที่มันหลั่งไหลออกมาสะอาดหรือสกปรกท่านก็ต้องตอบว่ามันสกปรกถ้าไม่สกปรกก็หยิบมันมากินสมัยก็แล้วกันนี่ ก็แปลว่าอุจาระก็ดีเป็นอาหารที่เราชอบปัสสา,าวะเป็นน้ำที่เราพอนใจเพรามาสะอาดเราจึงดื่มเข้าไปรวมงความว่าพูดกันอย่างง่ายๆพูดกับคนฉลาดก็มาถ่านกองนี้พูดกับคนโง่ไม่ได้เมื่อท่านไม่เข้าใจก็เป็นเรื่องของท่าน เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระพุทธวันทรงแนะนําให้พิจารณาตามความเป็นจริงเลือกดูทุกสิ่งในร่างกายอย่าน้าลายอยู่ในปาสกสะอาดสุขรกรอกอมได้คืนได้ <c oughs> แต่พอบ้วนทิ้งออกมาแล้วไม่สามารถจะมือแตะต้องได้ร่างกายของคนที่ถันรักอุจจาระปัสสาวะของคนที่ถันรักเอามาประคับประคองได้ไหมมันก็ไม่ได้ดังเกียร เป็นอนันว่าหมดเรื่องกันยุติกัรมากมาถ่ายกองนี้องสมเด็จพระพุทธกวนทรงแนะนําเห็นว่าร่างกายนี้ประกอบด้วยธาตุสี่มันเมื่อธาตุสี่เข้าม,มาไปชุมกันความสมบูรณ์ของธาตุมีเพียงใดร่างกายก็ปราศจากโรคภยัยถ้าธาตุสี่ไม่สามารถขีกันเพียงใดธาตุร่างกายนี้ก็พังแ้วปกติมันก็มีความสกโปกมีความไม่สะอาด เป็นนั้นว่าร่างกายโรคนิทางมันเป็นรังของโรคป่าพังคุณลังมันต้องเป่อยเน่าไปใน,นที่สุดให้คิดว่าร่างกายนี้ไม่มีประโยชน์สําหรับเราที่เราจะต้องมีความเป็นทุกข์เพราการตุนเปลอยร่างกายก็คิดว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเราแต่เนื้อแท้จริงๆร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเกิดขึ้นได้อำาได้เขาตันกินเลสตันหากว่าทันและกุศลกรรมที่เราทำไว้ในการก่อนดึงเรามาให้จมอยู่ในกองทุกข์คือความร่างกายเราคือใครเราก็ได้กกิจิอนอนี้ในเมื่อเข้ามายึดถือร่างกายที่มันไม่ทรงตัวคิดว่าทรงตัวร่างกายแป็น,นิจังหาความมาเที่ยงไม่ได้แต่ตันหามันสอน่าเที่ยง ร่างกายเป็นทุกขังเต็มไปด้วยความทุกข์ถ้าเรายึดถือมันแต่ตัณหามันบอกก็ไม่ทุกข์ร่างกายเป็นหน้าตายจะต้องตายไปในสุดตัณหามันบอก,กไม่ตายเราโง่เชื่อมันมันก็เลยจับมาขังไว้ใน,นร่างกายองค์สมเด็จไปจอมไตรให้จับธาตุสี่เป็นพื้นฐานว่าธาตุสี่นี่เป็นพื้นฐานมาจากความสุขกมมับควสมโศม มีส่วนผสมกันสี่อย่างขึ้นมานเป็นร่างกายให้วางความพอใจในร่างกายเสียเพราะมันสปกปรกและก็ยังคิดถึงความจริงว่าร่างกายนี้เป็นอันที่จังหาความเที่ยงไม่ได้เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสื่อมไปมีการสลายตัวไปในที่สุดถ้าเรายังมัวเมายึดถือร่างกายว่าเป็นเราเป็นของเราอยู่เราก็มีความทุกข์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะกฎธรรมดามที่วางไว้บนร,ร่างกายเจ้าต้องมีการสลายตัวไปในที่สุดขณะที่ทรงตัวอยู่ก็มีความเสื่อมไปทุกวันทุกวันทุกวันเดินก็ไปหาความแก่อยู่เรื่อยๆมันในที่สุดถ้ามันเมื่อยขี้เกียจเดินเมื่อไหรมันก็พังอาการพังเข้ามาถึงเราเมื่อไร่เขาก็เรียกว่าเราตาย ทรัพสมบัติทั้งหลายที่เราเชยยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อตายแล้วไม่มีสิทธิ์จะนำของทั้งหลายเหล่านั้นไปได้เลยเมื่อความจริงมีอย่างนี้องค์สมเด็จพระจีนสีจึงทรงแนะนำให้ยึดร่างกายเป็นพื้นฐานดูร่างกายว่ามันเป็นสภาพสกปรกสมมมแบบนี้เราไม่ต้องการมันอีกขณะใดที่มองเห็นร่างกายก็เกิดความรังเกียจ ว่าร่างกายนี้มีสภาพสกปรกหนอนะลงหนอัะหน่อยก็ดีไหม <c oughs> นอก,กาจากนี่คำว่าเห็นถ้าเห็นว่าเป็นของสปกปรกใช่ว่าเป็นธาตุสีไปชุมกันท่านเรียกว่าสมถาภ,าภาวนาแล้วมองไปดูว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปถ้าเราไปยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราให้มีการทรงตัวใจมันก็ทุกข์เพราะมันไม่ได้ตามใจ ในที่สุดนั่นก็สลายตัวเังตัวนี้เป็นอนัาต,ตาถ้าเขาเป็นวิปัสสนาญาณเ <c oughs> มื่ออารมณ์จับเขาย่างนี้แล้วนั้นองสมเด็จพระจิตตมันเ็ทรงวางอารมณ์ตัดความรู้สึกในความพอใจในการเกิดต่อไปให้ใช้ปัญญาพิจารณาเห็นตามความเป็นจริงชัดๆว่าร่างกายที่องสมเด็จตัวส,สวุนสรภวตประกอบเวทท่าสีนี้มันเป็นของไม่ดี คนเตล์เท่าไรมันก็ไม่ทรงตัวเอืนยึดถือเกาะมันอยู่อย่างนี้มันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้เราจะมีความสุขได้ก็ต่อเมื่อไม่มีร่างกายคือธาตุสี่ต่อไปตามพระบาลีดีองสมเด็ดจพระจอมไตรยตัดว่าเตสังวุปสมโมสุขโขการเข้าไปสงบกายนั่นทือว่าเป็นสุขคือเมื่อไม่มีกายเลยได้กระไปสู่พระนิพพาน คนเรียกไปวิถีพานได้ก็มีรมสั้นๆเียนหนึ่งไม่ต้องการไม่สนใจคือไม่ยึดถือร่างกายของเราสองไม่ยึดถือร่างกายเขาบองคนอื่นว่าเป็นเราเป็นของเราและสามไม่สนใจในทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกทั้งหมดคิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรส่งตัวจิตใจของเราวางเฉยในร่างกายเราก็ดีในร่างกายเขาบอกคนอื่นก็ดีในทรัพย์สินทั้งหลายก็ก็ดี เห็นแล้วทีมท่านหลายเ่านี้ไม่มีมีมีความสุขเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่มีความปรารถนาต่อไปอย่างนี้ก็ได้บรรได้ทั้งสมถะและวิปสัสสนามองดูเวลาก็หมดสแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจเพราะว่ากรรมฐานนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนให้คนฉลาด ในวันนี้เห็นเวลาหมดแล้วก็ต้องขอลาสาววคอโอะสมเด็จพระบรมโลกน,นาถขอความปรารถนาสมหวังจงมีแดดทุกท่านตามที่ประสงค์สวัสดี